สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็มาอยู่กันที่สวนลุงเชษฐ์ สวนลุงเชษฐ์นะคะ ก็จากที่ดูรีวิวมานะ ก็จะเป็นแบบสวนดอกไม้อะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะคะ ว่าจะสวยหรือเปล่าไปดูกันเลย นี่นะตรงนี้ก็จะเป็นค่าเข้าชมนะคะ ผู้ใหญ่50เด็ก20นะ2คนค่ะ ขอบคุณค่ะ
เลเลเป็นสนดกานะ
อันนี้ใช้เป็นส่วนลดได้เหรอคะ
ใช่ครับ เนี่ยลองอ่านไป เขียนไว้
สามารถแลกเป็นส่วนลดได้50 บาทเมื่อซื้ออาหารครบ100โอเค ขอบคุณค่ะ
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜 너와 시작하는 하루 마치 내 인생의 포커스.
นี่นะคะ ด้านในก็เป็นดอกไม้แบบนี้เลยนะ ก็มีแบบเขากำลังทำอยู่เลยนะ
อันนี้คล้าย
<laughs> กำลังรดน้ำอยู่เลยนะ
คล้ายๆกับที่ขออ่ะ
ปลาติดไมค์หรือยัง
นะ
ถ้าไม่ติดไมค์มันจะพูดไม่เข้านะจ๊ะ นี่โอ้มีอันนี้ด้วย
อืม
เหมือนแบบเทดอกไม้ลงมาอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีที่ให้แบบ มีที่ให้ถ่ายรูปนะคะ เยอะแยะเลย ฝั่งนู้นก็มี อุ้ยฝั่งนู้นก็เป็นดอกไม้นะ
따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도 날 기대하게 만드는 걸. 우리 오늘은 또 어떻게 지낼까? 너를 바라만 보고
โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาสั่งอาหารกันก่อนนะคะ ก็ เขาก็จะมีเมนูให้แบบนี้เนาะ เราอยากกินอะไรเราก็ติ๊กติ๊กติ๊กแล้วก็เอาไปให้เขานะคะ
จำนวน ใช่เลย
ใช่ แบบนี้นะ อันนี้ก็คือด้านในนะ แต่ข้างในนู้นก็จะเป็นแบบโซนคาเฟ่นะคะ ถ้าเกิดว่าเราแบบไม่ได้จะกินอาหารหนักๆอะไรเงี้ย เราแค่มาแบบนั่งชิล
ขนมจีน
ก็เข้าไปในคาเฟ่ได้นะ แต่อันนี้คือเราแบบ เราหิวนะคะ เพราะเรามาถึงก็คือเที่ยงแล้วนะ
ลุงเชษน่ารักยัง
ไหนอะไร
ลุงเชษ หน้าบุ๊บเลย
นี่คือลุงเชษ <laughs> ลุงเชษหน้าบุยบุยเหรอ
เนี่ยลุงเชษ
อ่ะ ใช่ <laughs> ลุงเชษ
นั่นใช่
ใช่ อ่ะ กินอะไร
เดี๋ยวอะไร อะไรอะ
โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราขอตัวสั่งอาหารก่อนนะ
있어도 좋아. 아무 말도 하지 않아도 난 좋아.
อันนี้ก็จะเป็นเซตขนมจีนนะคะ จริงๆเนี่ยในเซตเนี่ยเขาจะมาเป็นอันนี้อันเดียวนะ แล้วก็ มี ผักดองนะคะ ผักดองก็จะมีอะไรบ้าง อันนี้เป็นผักกาดดองนะ อันนี้ เป็นอะไรอะผักบุ้งต้มกะทินะคะ อันนี้เป็นมะละกอ นี่มะละกอ แล้วก็อันนี้จะเป็นถั่วงอกนะ แล้วก็มีแตงกวาให้ด้วย ส่วน น้ำยาขนมจีนนะคะ ก็จะมีอันนี้เป็นแกงไตปลานะคะ นี่ อ่ะ โอเค อันนี้เป็น แก
ปลาน้ำใส
งปลานะคะ แกงพริกปลานะคะ ส่วนอันนี้ เป็นแกงกะทิหมู
ว่าไก่ไม่แน่ใจนะ
หมูหรือไก่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่ว่า ใส่หนอเหรียง ลูกเหรียงนะทุกคน ถ้าเป็นภาษาใต้เขาก็เรียกว่าหนอเหรียงใช่ไหม หนอเหรียงอะไรสักอย่างนึงนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น น้ำยาปลานะคะ ปลาไหม
ว่า
ปลา น้ำยากะทิปลานะคะ อันนี้ก็จะเป็น น้ำพริกหวานนะคะ
เห็นไหมในกลอง
อะไรนะ
เห็นไหมในกลองเยอะเลย
เห็น นี่ก็จะเป็นน้ำพริกหวานนะ แล้วก็ให้ผักมานะคะ ผักก็มีหลายอย่างนะ ผักใบนะคะ มีทั้ง ผักกระเฉด อะไร มันปู ถั่วพู
ผักชี
ผักชี
หนอเหลียงเนี่ยคือหนอเหลียงที่อยากลองไม่เจอ
ใช่ อันนี้เป็น ลูกเหรียง หน่อเหรียง หน่อเหรียง ถั่วพูนะคะ ถั่วฝักยาว แล้วก็แตงกวา แล้วเราก็สั่งไก่ทอดมาเพิ่มนะคะ แล้วก็เราคิดว่าแค่เนี้ยมันไม่พอนะ
ไม่พอ
<laughs> เรากินไม่อิ่ม แล้วก็สั่งตะกร้านี้มาเพิ่มอีกตะกร้าหนึ่งนะคะ
สอง
อีก2ตะกร้า เจเทไปแล้ว นางเทไปแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะกินกันเลย
กันเลย
กินกันเลย กินเลย ไม่ต้องทำ เร็วๆ ลีลาอยู่นั่นแหละ ก็คือต้องบอกก่อนนะว่าถ้าเจไม่ใส่ไมค์เนี่ย เราจะไม่ได้ยินเสียงเจนะคะ เพราะว่าไมค์นี้คือมันแบบปิดเสียงรอบข้างเนาะ
ได้ ได้
อร่อยไหม อร่อยนะคะ นางบอกอร่อยนะ เราจะไม่ได้ยินเสียงเจนะคะ เพราะว่าเราเจไม่ได้ใส่ไมค์
กินได้
อร่อยนะ อ่ะกินเลย
กินเลย
กินสิ
เดี๋ยวล่ะ
กินสิ นี่ ก็ วิธีกินนะ คิดว่าทุกคนน่าจะรู้แหละ ก็ต้อง กินคู่กับผักนะคะ แล้วแต่นะว่าใครชอบผักอะไรนะคะ ก็หยิบใส่หยิบใส่แล้วก็กินคู่กัน กิน
อืม
พากย์เสียงให้อร่อย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปกินบ้างแล้วนะ
너의 눈만 바라봐도 내 모든 걸 다 알 것 같아. 우린 너무 완벽하게 모든 게 다 잘 맞아서 가끔 난 걱정이 돼. 네가 날 떠나가 버릴까봐. 쓸데없는 다른 걱정 따윈 생각하지 말기로 해. 오늘은 우리 기다렸던 데이트 날이야. 내 손을 잡아줘. 오늘 데이트도 멋졌어. 너도 좋았어. 내일은 또 어떤 곳을 너와 함께 가볼까? 너와 함께 먹고 싶었던 명동 길거리 음식, 내일 그걸 먹으러 가볼까? 너와 마주 앉은 지금이 난 좋아. 너의 마음도 알 것 같아. 모두 다.
โอเค ตอนนี้นะคะ เราก็กินข้าวอะไรกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ทุกคนเห็นไหมมีไดโนเสาร์ด้วยนี่ ด้านบนนะคะ ก็จะเป็น
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์นี่ ทีเร็กไม่ใช่ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปหาที่ถ่ายรูปกันนะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ เรามาตอนนี้คือแบบเที่ยงเลยนะ นี่ 12:32 นาทีนะคะ เรามาแบบเที่ยงเลยนะ แล้วก็เมื่อกี้นะคะ ข้างหลังตรงที่เป็นรากไม้ตรงนี้นะ มันก็คือห้องน้ำนะที่เราพาไปดูเมื่อกี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปหาที่ถ่ายรูปกันดีกว่า ป้าถ่ายมุมตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเดินลงไปถ่ายตรงนั้น ก็จริงๆก็ไม่ได้กว้างเท่าไหร่นะคะ แต่ก็คือแบบ เขาก็จัดเป็นโซนๆไปก็สวยดีนะ โอเค เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกัน
ไป
ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปอีกโซนนึงนะ นี่ข้างหลังก็จะเป็นไดโนเสาร์เยอะมากเลยนะคะ ตามไปดู ไปฝั่งไหนก่อนดี ฝั่งนู้นหรือฝั่งนู้น ไปฝั่งนู้นก่อน นี่ ห้ามปีนป่าย ตีลังกาได้ โอ้ สูงมาก มีหญ้าเป็นสีๆด้วยนะ หญ้าแห้ง มีโซนให้เด็กเล่นทรายด้วย เดี๋ยวเราจะมาหามุมถ่ายรูปกันตรงนี้นะคะ
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah. 네가 좋아 하 던 와인 과
ร้อนมากค่ะ ร้อนมาก
선 물을 준비했겠 지.
ร้อนจริงๆ นี่ก็มานั่งหลบแดดใต้ไดโนเสาร์นะ
기 뻐 할 너 를 상상하며
ถ่ายดูดิ
근데 왜 이 런 생각을 하면서 너를 추억만 하게 된 건지 yeah.
ออกมาถ่ายดู ไปค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปอีกโซนหนึ่งนะคะ ซึ่งพื้นที่เขาก็กว้างมากๆนะ เมื่อกี้เราพาไปโซนหญ้าหลากสีนะคะ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นโซนกระบองเพชรดูด้านหน้านะ ก็จะเป็นกระบองเพชรเยอะมากเลย สวยมากนะคะ อันนี้ก็คือแบบ feel ทะเลทรายเลยนะทุกคน นี่ ว้าว ทะเลทรายเหมือนอยู่ในทะเลทรายเลยนะ นี่ก็จะเป็นกระบองเพชรนะคะ เยอะแยะมากมายเลย นี่ มีทั้งแบบต้นใหญ่นะ แล้วก็ มีต้นเล็กๆตรงนั้นด้วยนะคะ เป็นแคคตัสอะไรแบบนี้ก็มีเนาะ โอ้ สวยมาก ว้าว สวยอยู่นะ ตรงนี้สวยอยู่ โอเค เดี๋ยวเราขอตัวไปถ่ายรูปก่อนนะคะ
어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀 진
โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็ข้ามมาอีกโซนหนึ่งแล้วนะคะ จากโซนไดโนเสาร์นะ อันนี้ก็จะเข้ามาในโซนที่แบบมีความร่มรื่นแล้วก็เย็นชื่นใจนะคะ เพราะว่ามันจะมีน้ำตกด้วยนะคะ ไปเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่นะคะพอเข้ามาปุ๊บนะ ก็จะเป็นสวนดอกไม้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็แต่ก็คือเหมือนแบบเพิ่งปลูกนะ ก็ยังไม่ได้มีดอกไม้อะไรเยอะแยะนะคะ นี่แล้วก็จะเป็นฝั่งนี้นะคะ จะเป็นดอกดาวเรืองนะทุกคน แต่เหมือนแบบ <laughs> มันตายไปบ้างแล้วนะคะ น่าจะแบบเขายังไม่ได้ปลูกเพิ่มนะ ตามมาตามมา ตรงนี้ก็มีดอกไม้นะคะ แต่ไม่รู้ดอกอะไรเหมือนกัน ซูมเข้าไป ไม่รู้ดอกอะไรเหมือนกันนะคะ อันนี้ แต่ว่ามันก็เหมือนแบบโรยๆไปแล้วนะ และตรงนี้ก็จะเป็นโซนน้ำตกนะคะ ด้านหลังของเราก็จะมีน้ำตกด้วย ว้าว น้ำตกใหญ่มากด้านหลังนะ แล้วก็พอเดินมาตรงนี้ก็รู้สึกว่ามันจะมีความเย็นๆนิดๆนะคะ นี่
다신 사랑할 수 없을 것 같아.
그날의 나는 내게 너무나 서럽겠지. 내 맘과 다르게 너에게 상처를 줬으니.
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะ แล้วคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนกันต่ออย่าลืมติดตามดูนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye bye, leave me by. There's no reason why, reason why. 놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you still in my, my, mind, in my mind.